สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะสำหรับใครที่กำลังสนใจ iPad Air 5 อยู่นะคะ วันนี้ทาง Apple ก็เปิดให้สั่งซื้อได้แล้วนะคะ ปอยเองก็สั่งซื้อของปอยไปแล้วเครื่องนึงเมื่อเช้านี้ค่ะ แต่สำหรับใครที่ยังไม่รู้วิธีการสั่งซื้อนะคะ เดี๋ยวปอยจะสาธิตวิธีการกดสั่งซื้อให้ดูค่ะ วิธีแรกก็คือกดสั่งซื้อจาก Apple Store นะคะ ขั้นตอนแรกก็เปิด Safari ขึ้นมาค่ะ แล้วก็พิมพ์ว่า apple.com นะคะ นี่ค่ะ ก็จะเข้ามาที่หน้า Apple แบบนี้นะคะ เลือกเป็นประเทศไทยค่ะ แล้วก็กดต่อไปนะคะ จากนั้นเลื่อนลงมานิดนึงค่ะ นี่ค่ะ ก็จะเจอ iPad Air นะคะ กดสั่งซื้อตอนนี้ค่ะ นี่ค่ะ จากนั้นก็เลือก iPad ของเราได้เลยนะคะ ขั้นแรกก็เลือกสีค่ะ สมมติว่าเลือกเป็นสีชมพูนะคะ ต่อมาเลือกความจุค่ะ ไปจะเลือกเป็น 64 กิกะไบต์นะคะ แล้วก็มีแบบ Wi-Fi Wi-Fi Cellular ค่ะ ไปจะเลือกเป็น Wi-Fi นะคะ แล้วก็มีให้สลักที่ตัว iPad ค่ะ ไปจะเลือกเป็นแบบไม่สลักนะคะ ที่เหลือก็จะเป็นพวกอุปกรณ์เสริมต่างๆค่ะ ถ้าไม่ซื้อก็เลื่อนลงมาเลยนะคะ เลื่อนลงมาจนถึงตรงนี้ค่ะ ก็จะมีรวมราคาให้นะคะ เราก็กดใส่ลงในถุงเลยค่ะ จากนั้นก็กดดูสินค้าในถุงนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็น iPad Air 5 สีชมพูนะคะ ราคา 20,900 ค่ะ จากนั้นเราก็กดชำระเงินได้เลยนะคะ อันนี้จะให้ลงชื่อเข้าใช้ด้วย Apple ID นะคะ จะใส่ Apple ID ก็ได้หรือว่าจะดำเนินการต่อในฐานะไม่มีบัญชีผู้ใช้ก็ได้นะคะ นี่ค่ะ จากนั้นก็กดดำเนินการต่อที่ที่อยู่สำหรับจัดส่งนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ใส่ที่อยู่ของเราลงไปเลยนะคะ นี่ค่ะ หลังจากใส่ที่อยู่เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้กดดำเนินการต่อที่การชำระเงินนะคะ นี่ค่ะ ก็จะขึ้นวิธีการชำระเงินมานะคะ มีจ่ายด้วยบัตรเครดิต ชำระเงินที่เคาน์เตอร์ แล้วก็โอนผ่านตู้ ATM ค่ะ วิธีที่ปอยคิดว่าสะดวกที่สุดก็คือจ่ายด้วยบัตรเครดิตนะคะ นี่ค่ะ เราก็ใส่หมายเลขบัตรเครดิต วันหมดอายุ แล้วก็ CVV ลงไปนะคะ พอใส่เสร็จแล้วก็กดตรวจทานคำสั่งซื้อ แล้วก็กดจ่ายเงินได้เลยค่ะ พอจ่ายเงินเสร็จเรียบร้อยแล้วก็รอรับของได้เลยนะคะ แต่ถ้าใครที่ไม่สะดวกชำระเงินด้วยบัตรเครดิตหรือว่าวิธีตามนี้นะคะ เราก็สามารถสั่งซื้อจาก Lazada ได้อีกวิธีหนึ่งค่ะ เดี๋ยวปอยจะทำให้ดูนะคะ นี่ค่ะ วิธีสั่งจาก Lazada นะคะ เปิดแอป Lazada ขึ้นมาค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ไปที่ร้าน Apple นะคะ ร้าน Apple อันนี้เป็นร้าน Official ไว้ใจได้นะคะปอยเคยสั่งทั้ง iMac แล้วก็ iPhone ค่ะ เดี๋ยวปอยจะใส่ลิงก์ร้านเอาไว้ที่รายละเอียดใต้คลิปนะคะ นี่ค่ะ พอเข้าร้านมานะคะ ก็จะมี iPad Air ให้กดค่ะ ก็กดเข้าไปเลยนะคะ กดอีกทีนึงนะคะที่ iPad Air ค่ะ ก็จะเข้ามาที่หน้าสั่งซื้อนะคะ เราก็กดเพิ่มลงรถเข็นค่ะ เลือกสีที่ต้องการแล้วก็ความจุนะคะปอยจะเลือกเป็น 64 กิกะไบต์ค่ะ เลือกเป็นสีชมพูนะคะ จากนั้นก็เพิ่มลงรถเข็นค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็กดเข้ามาที่รถเข็นนะคะ จากนั้นก็กดชำระเงินได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ที่หน้าชำระเงินก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ให้กดดูที่วิธีชำระทั้งหมดค่ะ แล้วก็สามารถเลือกวิธีชำระที่เราถนัดได้นะคะ มีบัตรเครดิต True Money Wallet แล้วก็ Mobile Banking ค่ะ ก็มีวิธีชำระให้เลือกหลายวิธีนะคะ ก็เลือกวิธีที่เราสะดวกเลยค่ะ พอเลือกเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ มากดชำระเงินสั่งซื้อได้เลยนะคะสำหรับวิธีสั่งซื้อจาก Lazada ก็ง่ายๆประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะสำหรับวิธีสั่ง iPad Air 5 ก็มีประมาณนี้นะคะปอยก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ